สวัสดีพี่ๆ ทุกคน พี่นัทไม่ได้ลงไลฟ์สดเนอะพี่ๆ เนาะ นี่วิวเหมือนเดิม คือท้องนา มันจะไปเห็นอะไรนอกจากท้องนา แต่วันนี้มีเมนูพิเศษ เราบ่แม่นคนอีสาน แต่เราทำกับข้าวอีสานได้ นี่ มีอะไร กระเทียม หอมแดง บักตะไคร้หั่นเด้อ แล้วก็พริกใส่ลงไป เราจะตำกันเด้อ ตำ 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 ใส่ทั้งหมดรวมกันแล้วก็ตำเด้อ สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล ช่องที่มีกับข้าวดีดีและแซ่บแซ่บ นู่น วิวเดิมและวิวเก่าคือท้องไร่ท้องนา นี่ เราตำ วันนี้เรามาทำเมนูอ่อมเห็ด หรือแกงเห็ดหรืออะไรก็ไม่รู้นะ นี่ ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหลกพอหยาบๆ พอ อันนี้ก็คือผักอีตู่ภาษาอีสาน อันนี้ก็คือเห็ด แล้วอันนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ บอกไปแล้ว เออ โอเค เอาน้ำเดือดแล้ว โอ้โอ้ เบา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  น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่บักพริกลงไปเด้อ นี่ เราก็เอาพริกลงมาคะเลคะเลคะเลให้สุกนะ กับน้ำเนาะ นี่ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ ใส่น้ำเอาเจาะ เพราะว่าเราจะ นี่ อันนี้คือน้ำปลาร้าใส่ลงไป แล้วแต่ความมัก แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ชอบหลายก็ใส่หลาย ชอบน้อยก็ใส่น้อย ก็ใส่เข้าไปพอประมาณ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ ไว้ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อน ชิมดิ มันเป็นยังไง ใส่ปลาร้าอีกไหม โอเค อ่ะ ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนึง นิดเดียว ไม่ต้องใส่เยอะ นี่ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วใช่ไหม แล้วก็โคเลโคเล เคี่ยวมันสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะเอาเห็ดลงไป ใส่ลงไป ไม่ได้มีอะไรยากเลยเมนูเนี้ย พี่ๆ ไปทำตามกันแล้วกันนะ เครื่องปรุงก็มีให้แล้ว ก็ให้เห็ดมันสุก ให้น้ำเห็ดมันออก ที่เราไม่ใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวพี่ดูนะ น้ำเห็ดมันจะออก แล้วเราก็โคเลโคเลมันไป โคเลโคเลมันไป ไม่ต้องไปใส่น้ำอีกแล้ว เห็นไหม เขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือหมกเห็ดแล้วก็อร่อยมาก อ่อมเห็ดหมกเห็ดอีหยังก็ไม่รู้แต่ว่าอร่อย ตามภาษาพี่นัท แล้วก็ไปจิ้มกับข้าวเหนียวแปะแปะเขาบอกแซ่บมาก ใส่น้ำปลาร้าไปแค่นี้ แซ่บ ไม่ได้ยองเจ้าของนะแต่ว่ามันแซ่บ เสร็จแล้วนะ ผักอีตู ขาดไม่ได้เลยก็ผักอีตู บ้านเราเอง นี่ผักอีตูบ้านเรา มาเก็บมาแล้ว มื้อนี้นะเป็นมื้อที่ ทำง่ายแล้วก็ใช้งบประมาณแค่20 บาทคือค่าเห็ดแค่นั้นเอง นะคะพี่ๆทุกคนแค่นั้นเองเห็นไหม น้ำเห็ดมันจะออกมาแล้วให้มันอมกันไป สักพักหนึ่งก็พอแล้วเห็ดมันสุกง่าย ปิดไฟแล้วก็ใส่ผักอีตูลงไป นี่ เมนูเช้านี้เราก็ปิดไฟก่อนนะ ไม่ต้องรอให้ผักอีตูมัน สุกคาหม้อ นี่แล้วเราก็โคเลโคเลไป มันจะน่ากินนี่ เสร็จแล้วกับข้าวอีสานวันนี้ เมนูต่อไป ไม่เป็ดอยู่แล้วใช่ไหม นี่ เอาเป็ดมาผัดผัก นี่ เห็นไหมโอเค ผัดดอกกระหล่ำใส่เป็ดนี่แหละกับข้าวเช้านี้ของพี่นัท นะ อยู่ภาคไหนเราก็ทำกับข้าวได้ทุกภาคเราต้องเป็นทุกภาค ไม่ได้เก่งแต่อาศัยว่า ครูพักรักจำเอา นะ ไปดูว่าเขาทำยังไง ถ้ามีเวลานะ คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า จะให้คนอีสานน่ะเนาะสอนกับข้าวอีสานแต่มันไม่มีเวลา มันบ่มีเวลาจะเถื่อ รวนพริกกับกระเทียม กับเป็ดผัด ให้มันเหลืองเสร็จแล้วค่อยใส่ผักลงไป หาน้ำมันหอยมาใส่ การที่เราปรุงไปอย่างนี้เลยนะ มันเป็นการดีเราไม่ต้องมาขยอกขยอกขยอกทีละอย่างนะพี่ๆทุกคนเนาะใส่น้ำมันหอยใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงเราอยากกินรสชาติไหนเราก็กะเอาแล้วเราก็ผัดเลยทีเดียวมันจะสะดวกกว่า นี่ เอาถ้าจนเหลืองเลยอย่างนี้เลยนะพี่ๆทุกคนเนาะมันจะแซ่บ เหลืองแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ที่เราปรุงไปแล้วนี่ว้าวมีไฟนิดหน่อย หยอดน้ำลงไปหน่อยนึง ก็ผัด ทะเลทะเล เปิดไฟแรงๆในการผัดผักมันได้แซ่บได้นัว โอเค หอยเหลืออยู่ก้นจานหน่อยเราก็ใส่ลงไปให้หมด นะ เสร็จแล้ว กับข้าวเช้านี้ของพี่นัท ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ เสร็จแล้วก็ทำของเสร็จ แล้วก็ออกตลาด เดี๋ยวแต่วันนี้ต้องมีธุระที่จะต้องไปรีบไปโดยด่วน นะ ตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่ง 7 โมงหรือ8 โมงเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจ ต้องรีบไปธุระด่วนอีกนะ โอเค ไปเสร็จแล้ว มากินข้าวเช้านี้กันเด้อพี่ๆเด้อ รับรองฟิน เสร็จแล้วกับข้าวเช้านี้พี่ๆทุกคน มากินข้าวกินข้าวกันเด้อ บ๊ายบาย เจอกันในไลฟ์สดเด้อจ้ะ ไม่รู้กี่โมง สวัสดีค่ะ